องค์การบริหารส่วนตำบลแสมสาร สืบสานประเพณีแห่เทียนพรรษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายอดุล รักษ์สกุลสงสัย นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแสมสาร ได้นำคณะผู้บริหาร สมาชิกสภา หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ พนักงาน ลูกจ้าง ข้าราชการทหารเรือ ประชาชน นักเรียนในพื้นที่ ร่วมขบวนแห่ถวายเทียนพรรษา ณ วัดช่องแสมสาร ตำบลแสมสาร อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความสามัคคีและรักษาประเพณีวัฒนธรรมอันดีงาม ที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน ถือเป็นกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับโครงการวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา นายอดุล รักษ์สกุลสงสัย นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแสมสารได้กล่าวว่า การถวายเทียนพรรษาได้กระทำขึ้นก่อนเทศกาลเข้าพรรษาแด่พระภิกษุสงฆ์ในพระพุทธศาสนาเป็นประจำทุกปี ในการที่มีอธิกมาสพุทธศาสนิกชนก็จะพากันขวนขวายให้มีการถวายเทียนจำนำพรรษาแก่วัดในท้องถิ่นของตนเอง เพื่อให้พระสงฆ์จุดบูชาพระรัตนตรัยเป็นเวลาสามเดือน เมื่อสมัยก่อนนั้น เทียนพรรษามีความสำคัญเป็นอย่างมาก เพราะพระภิกษุสงฆ์ต้องใช้จุดให้แสงสว่างในการศึกษาพระธรรมวินัย แต่ในปัจจุบัน เทียนพรรษาอาจจะมีความสำคัญลดน้อยลงไป ญาติโยมผู้มีจิตศรัทธาได้เปลี่ยนมาถวายหลอดไฟฟ้าถ่านไฟฉายแทนเป็นต้น ถึงอย่างไรก็ตาม ก็ยังมีการถวายเทียนพรรษากันอย่างต่อเนื่อง เพื่อรักษาไว้ซึ่งประเพณีอันดีงามของชาวพุทธไม่ให้สูญหายไป News ยี่สิบสี่ เอกสิทธิ์บางศรีภาพข่าว นิวราชทิพย์ศรี รายงาน